รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการรู้แล้วรวยนะครับ รายการที่จะพาท่านมาพบกับโอกาสทางธุรกิจและผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของ Giffarine ครับ วันนี้รายการของเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เด่นของ Giffarine ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้หลาย ๆ บ้านเขามีไว้ในครอบครองเรียบร้อยแล้วครับ แต่แขกรับเชิญของเราจะมาเล่าให้ฟังว่าผลิตภัณฑ์นี้จะเป็นโอกาสทางการตลาดให้กับทุกท่านได้อย่างไร เรามาพบกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรากันเลยดีกว่านะครับ ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise คุณพิสิฏฐ์ เหมือนเมืองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
เมื่อกี้นี้ผมบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีทุกบ้านเลยและแต่ละคนเนี่ยเขาก็บอกว่าติดอกติดใจทุกบ้านมีติดไว้เนี่ยใช้ได้หลายแบบหลายหลายวิธีการและก็หลายวัตถุประสงค์ด้วย
ครับ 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 ครับ
เรากำลังคุยกันถึงผลิตภัณฑ์ยอดฮิต
ครับ
นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอเนกประสงค์ของ Giffarine พวกเราชอบเรียกว่าน้ำยาอเนกประสงค์
ครับอาจารย์
ผลิตภัณฑ์นี้มันเด่นยังไง
คือจริงๆเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามีหลายอย่าง
อ่าใช้ได้หลายอย่างครับ
ทำทำประโยชน์ได้หลายอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะมีหลายขวด
ครับ
คือล้มไปตรงไหนต้องเจอมัน อย่างบ้านผมเนี่ยมีไม่ต่ำห้า
อ่า ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าทีวี
ครับ
นะครับ เวลาลูกเต้าดูทีวีทำอะไรหกเปื้อนในเรื่องของ
ครับ
คือพื้นเราไม่ใช่เราใช้คอนนิโต้
ครับ
นะครับ ตัวนี้มันก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับหรือว่าในครัว
อืม ครับ
นะครับ ในชุดเอ่อกระทะ ในชุดเตาแก๊สนะครับ
ครับ
หรือว่าเอาไว้ในรถ
ครับ
เวลาในรถเนี่ยก็จะใช้ในเรื่องของตัวปัดน้ำฝนเอาไว้หยอดผมมีรถหลายคันก็บีบบีบบีบมันก็สามารถช่วยได้ในเรื่องของการล้าง
ครับ อืม
เยอะแยะมากมายครับอาจารย์
ครับ ครับ ซึ่งวิธีการในการนำเสนอเนี่ยเราต้องมีกลุ่มเป้าหมายเฉพาะไหมจะไปพูดเรื่องนี้นี่ส่วนใหญ่ไปพูดให้ใครฟัง
คือมันเป็นความหลากหลายสินค้าพวกนี้อย่างที่ผมนำเรียนคือเป็นสินค้าเปิดใจ
ครับ
ใครก็ตามนะครับ ที่
ผู้ชายผู้หญิงพ่อบ้านแม่บ้านอ่า
ได้หมดเลยได้หมดเลยนะครับ ที่เป็นสมาชิกในครอบครัว
ครับ
คือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะหยิบขวดนี้ไป
อืม
เพราะว่ามันไม่เป็นโทษ มันไม่ให้โทษ มันไม่เป็นพิษ มันโดนตัวได้
ครับ
ไม่ใช่ต้องไปวางสูง ต้องการแสงแดดเอาไว้ในตู้เย็น ไม่ใช่ตัวนี้อยู่ตรงไหนก็ได้
ครับ สาระสำคัญของผลิตภัณฑ์นี้ทำอะไรได้บ้าง
โอ้มหัศจรรย์นะครับ
อ่า
ตั้งแต่ป้ายคอเสื้อ
ครับ
นะครับ ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาที
ครับ
นะครับไม่ต้องไปแควกแควกนะครับตัวนี้ประหยัดได้ละ
อ่า อ่า
สอง ในเรื่องของการทำความสะอาดพื้น
ครับ
ฝาหนึ่งเนี่ยผสมน้ำได้หลายลิตรนะครับ สามสี่ ลิตรโดยด้วยซ้ำไป ดูตามความเข้มข้น
ครับ
สามารถที่จะล้างพื้นถูพื้นได้
ครับ
นะครับผม แล้วก็ทำประโยชน์ได้อีกมหาศาลเลยอาจารย์
ครับ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์นี้เวลาไปเล่าหลายคนบอกว่า
ครับ
เอ้า มันเป็นยังไงเหรอผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอเนกประสงค์คุณพิสิฏฐ์บอกว่าบางครั้งเล่าอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีสาธิตด้วย
ครับ ถูกต้อง
และการสาธิตนี้จะสาธิตอะไร
สาธิตที่มีการสาธิตหลายวิธี
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นสาธิตในเรื่องหมากฝรั่งคาบปากกาคาบลิปสติกนู่นนี่นั่น
ครับ
แต่วันนี้ผมเองเนี่ยทำงานภาคสนามกับชาวบ้านชาวสวนชาวไร่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนความแตกต่างมันมีให้เห็น อย่างในเมืองเนี่ยการปรุงก๋วยเตี๋ยวหรือว่าการเอ่อเขาเรียกว่าการต้มหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาจะใช้แก๊ส
ครับ
แต่ถ้าตามบ้านนอกแม่ค้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาจะใช้เตาถ่าน
อ่า
กับเตาฟืนเพราะฉะนั้นมือเขาเนี่ยทั้งปรุงก๋วยเตี๋ยวทั้งสารวนไหนจะล้างมือนู่นนี่นั่น
ครับ ครับ
พอตึกตรงเย็นปุ๊บคราบมันฝังลึก
ครับ
หรือว่าจะเป็นช่างซ่อมรถ ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์รถรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานอะไรก็ตามเนี่ยเวลาเขาโดนคราบต่างๆเขาจะใช้ผงซักผ้า
ครับ
ซึ่งมันจะร้อน
อืม
เพราะฉะนั้นการสาธิตที่ไฮไลท์ที่สุดจาน
ครับ อืม
นี่เลยครับน้ำมันขี้โล
น้ำมันขี้โล้นี่คือพวก
คือน้ำมันเครื่องที่เขาใช้ที่เสื่อมคุณภาพแล้วถ่ายมันออกมา
น้ำมันที่เครื่อง อ่า ครับ ครับ
จาระบีก็ได้แต่วันนี้ที่โหดสุดก็คือน้ำมันขี้โลขวดนี้
อ่า อ่า แล้วพกติดไว้เลย
นะครับ ติดไว้เลยครับในชุดสาธิต
ไปสาธิตบอกว่านี่คือสุดยอดแห่งความสกปรก
ผมบอกว่ามีอะไรที่เกินนี้ไหม เขาบอกโอ้โหนี่โหดแล้วนะ
อ่า อ่า
แล้วที่สำคัญก็คือว่าผมเตรียมไว้บางทีผมก็ไม่ได้เอาออกมา
ครับ
เพราะว่าผมจะถามว่าที่บ้านมีน้ำมันขี้โลที่ถ่ายทิ้งไว้บ้างไหมจากมอเตอร์ไซค์จากรถยนต์เขาจะบอกอ๋อมีมีมีแล้วเขาก็จะไปหาเขาจะถามว่าเอามาทำอะไร
อืม อืม
ผมบอกว่าผมจะเอาน้ำยาอเนกประสงค์ของ Giffarine เนี่ยล้าง
ครับ ครับ
เขาบอกออกเหรอ
อ่า
เขาบอกออกเขาจะมีคำถามว่าไม่ออก
อ่า
นะครับเรายังไม่ต้องบอกราคาเพราะราคามันโคตรถูกเลยเพราะฉะนั้นเราบอกว่าคุณภาพก่อนว่ามันเป็นยังไง
ครับ ครับ ครับ
กับชาวไร่ชาวสวนเนี่ย
ครับ
ไหวไหมครับอาจารย์
อืม เรามาสาธิตก่อนว่าถ้าสมมุติว่าผมเป็นลูกค้า
โอ้ ครับ
ผมเป็นผู้มุ่งหวังคุณพิสิฏฐ์มาถึงเราคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราจะสาธิตเพื่อให้เห็นว่ามันทำความสะอาดได้ง่าย
ครับอาจารย์
อ่ะ
ผมขออนุญาตยกน้ำมาไว้ตรงนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ ได้ครับ
นิดหนึ่งอาจารย์เอาละครับให้เห็นชัดๆเลยนะฮะ
อ่า ครับ
ทีนี้เรามาดูกันครับ
ผมก็บีบน้ำมันขี้โล้ใส่มือ
ครับใส่สองมือเลยฮะใส่มือเดียวก่อนหนึ่งสองนะครับ
อ่า อ่า
บีบไปให้เยอะๆเลยฮะถ้าเกิดว่าเขาเขาเกิดว่า
นี่ผมบีบแล้ว
เจ้าของบ้าน
เยอะพอไหมเนี่ย
เยอะพอครับถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้าน
นี่เยอะแล้วนะ ครับ
หรือว่าผู้มุ่งหวังเนี่ยอยากจะลองเอง
อืม
บีบใส่ในมือเขาเลยนะครับ
ครับ
น้ำมันขี้โลเนี่ยเมื่อมันโดนเล็บ
อืม
มันโดนเล็บเนี่ยมันจะออกยาก
ครับ
แล้วกลิ่นมันจะเหม็น
อืม
นะครับมันเป็นกลิ่นที่ใช้แรงมากอาจารย์ดูเลย
ครับ เนี่ยกลิ่นมาแล้ว
เห็นไหมครับ ใช่เลยครับนี่คือน้ำมันขี้โลแล้วไฮไลท์ก็คือว่าเห็นไหมครับผมไม่ได้ถอดนาฬิกาเพราะผมมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์น้ำยาอเนกประสงค์เนี่ยล้างออกแน่นอน
ครับ อืม
พอมันอยู่ในนี้ปั๊บ
มันเขรอะ
ให้มันเขลอเลยครับทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ได้พูดคุยกับเขานะครับบอกว่าเนี่ยเพื่อให้มันจับเข้าไปฝังอยู่ในหนังของเราเลย
อืม ครับ ครับ
ผมบอกอย่างนี้เลยนะครับ
ฮะ
แล้วเรามาดูประสิทธิภาพของน้ำยาอเนกประสงค์ Giffarine อาจารย์ลองบีบใส่มือผมเลยครับ
อ่า อ่ะ นี่นะเราเปิดฝา
ให้ปริมาณปริมาณที่พอสมควรนะครับนี่คือเราสาธิตอาจจะนิดนึงครับอ่าพอแล้วครับพอแล้วอาจารย์ประมาณสักสิบยี่สิบหยด
อ่า อ่า
นี่ครับ
คือจริงๆมันก็หยิบบีบไปน้อยกว่าที่หยดน้ำมันขี้โลอยู่เยอะ
<laughs> นิดเดียวครับใส่ไปนิดเดียว
ครับ
นะครับนี่ฮะ พอเราใส่ไปปุ๊บมันจะทำปฏิกิริยาบอกได้เลยนะครับว่าน้ำยาอเนกประสงค์ของเราใช่ครับเป็นสูตรเข้มข้นที่เขาเรียกว่าย่อยสลายทางชีวภาพได้
มันเหมือนทำละลายนะ ครับ
นะครับไม่เป็นอันตราย
ครับ
แล้วเราก็ใช้ผ้านะครับผ้าขาวซึ่งเป็นผ้าเปียก
อ่า ครับ
ชุบน้ำไว้เช็ด
นี่คือแค่ผ้าชุบน้ำธรรมดา
ผ้าชุบน้ำครับอาจารย์
ครับ
ดูฮะมันอยู่ในซอกเล็บนะครับดูนะครับผมจะทำให้ดูเลยนี่ครับ
อืม
เราดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังย้ายคราบสกปรก
มาอยู่ที่ผ้าแล้ว
จากมือไปอยู่ที่ผ้า
ครับ
นี่ครับเขาจะตื่นเต้นนะครับเวลาไปภาคสนามเนี่ยเขาจะดูเลยว่าเฮ้ยมันออกด้วยเหรอ
ครับ อ่า
นะครับเนี่ยฮะมันย้ายคราบไปแล้วนี่ครับผมต้องการให้มันออกทุกซอก
นี่ไม่ได้ไปล้างด้วยสบู่ ไม่ได้ไปล้างด้วยน้ำเปล่าเลย
ไม่เลยครับ นะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้แสบมือด้วยผมสบายมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยเมื่อเช็ดแล้วมันจะออกในระดับหนึ่ง
ครับ
ให้ดูครับนี่ครับ
อ่า อย่างน้อยก็ถือ
ตามซอกเล็บ
ถือว่าออกไปเยอะอะ
ออกเลยครับตามซอกเล็บเนี่ยเดี๋ยวพอเราล้างอีกทีก็คือออกเอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนเราดูนะฮะ
ครับ อืม สะอาดละ
สะอาดแล้วนะครับในระดับหนึ่งเราดูครับเอ๊ะแล้วผ้าเนี่ยเราจะสาธิตครั้งเดียวเลยเหรอ
ครับ อ่า
ผ้าขาวอ่ะ
ใช่เสียดายอ่ะ
เสียดายครับมันต้องใช้สาธิตครั้งต่อนี่ผมสาธิตมาหลายครั้งแล้วนะครับผ้าขาวผืนนี้
ครับครับ
นะครับเราดูนะครับเมื่อผมแช่ลงไปนะครับสารลดแรงตึงผิวที่มีอยู่ในน้ำยาสูตรเข้มข้นของเรา
อืม ครับ ครับ
ดูนะครับผมแค่เขย่านะครับยังไม่ได้ขยี้
ครับ
มันจะย้ายที่อยู่ไปนั่นแล้ว
อ่า
อาจารย์เห็นไหมครับ
เพราะว่าเมื่อกี้นี่แค่น้ำยาอเนกประสงค์มันอยู่ที่หลังมือของเรา
ใช่ครับนี่มันย้ายที่แล้วครับแค่ผมกระตุกนะ
นี่เรา เรายังไม่ได้เขาเรียกว่ายังไม่ได้ขยี้ผ้าแล้วก็ยังไม่ได้เอาแปรงไป
ยังไม่ได้ขยี้
ไปฟอกผ้าเลย
ใช่ครับ
ครับ
ไม่ใช่แค่ในระดับหนึ่งเลยนะครับที่ออก
นี่ นี่หลุดออก หลุดออก
หลุดออกเลยครับหลุดออกแล้วทีนี้เมื่อมันออกในเกือบหมดแล้วเราทำให้ดูเลยครับเพื่อล้างมือเราด้วย
ครับ ครับ
ขยี้ด้วย
อ่า
ในน้ำเดียวเห็นไหมครับ
ครับ
ขยี้ด้วยอาจารย์ดูนะครับเมื่อเราขยี้เรียบร้อยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมบิดเลยขี้เกียจนะครับ
อ่า คือแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันเห็นแล้วแหละ
นี่ครับอาจารย์
ว่ามันหลุดออก ครับ
เห็นไหมครับนี่ขนาดเราไม่ไม่ได้ขยี้อะไรมากมายนะครับนี่ครับมันหลุดออกเลย
ครับ ผงซักฟอกก็ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ครับ
อ่า
ไม่ได้ใช้
ซึ่งในชีวิตจริงถ้าเกิดเราไปใช้ผงซักฟอกอีกใช้แปรงอีกนี่ผ้าก็กลับมาขาวเหมือนเดิม
ครับเนี่ยครับถ้าเรามีเวลานิดนึงแช่ไว้ปุ๊บมันก็จะจั๊วมากขึ้นพอดีด้วยระยะเวลาจำกัดนี่ให้ดูครับ
ครับ ครับ อย่างน้อยที่สุดเราเห็นแล้วว่ามันออกได้ง่าย
ครับ
นะ ออกได้ง่าย หลุดออกง่าย เพราะฉะนั้นที่เขานิยมกันว่าจะเอาไปป้ายที่บริเวณคอเสื้อเชิ้ตเวลาเราไปทำงานเนี่ย
ใช่ ใช่
มันจะช่วยให้ถนอมใยผ้าด้วย แล้วก็ทำให้สิ่งสกปรกนี่ออกง่ายด้วย
ใช่ครับ ครับอาจารย์
นะครับ เอาล่ะ เราสาธิตแบบนี้ปั๊บ พอลูกค้าที่เราไป ไปคุยกับเขา
อึ้ง
เออ แล้วแล้วปิดการขายได้ไหม
ได้เลย เอาคนละขวดสองขวดสามขวดมีอีกไหมแต่ไฮไลท์คือเขากังวลเรื่องราคา
ครับ ครับ อ่า
เฮ้ย คุณภาพขนาดนี้มันออกขนาดนี้ไม่กัดขนาดนี้
ครับ
พอเราบอกเขาบอกร้อยกว่าบาท
อืม
สั่งกันแบบบางคนสั่งเป็นโหล
ครับ
เพราะเขาบอกว่าอุ้ยที่บ้านนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันขี้โล้ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยโดนตลอดเลย เอามาเอามา
ครับ ครับ
ปิดการขายได้เลยครับ จากความประทับใจจากการที่เราสาธิตเอาน้ำมันขี้โล้ไปไว้ในน้ำเนี่ยครับอาจารย์
อ่า ครับท่านผู้ชมครับหนึ่งผลิตภัณฑ์เท่านั้นแต่สามารถสร้างยอดธุรกิจที่เติบโตได้ในช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับคุณพิสิฏฐ์ว่าจุดเริ่มต้นจากผลิตภัณฑ์เพียงขวดเดียวมันทำให้คุณพิสิฏฐ์มียอดธุรกิจเป็นล้านได้อย่างไรช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ